อย่าเล่น
ยิงฉุบคืนปะ
โมตี พี่โคตรเจ็บอ่ะเจ็บแผลเลย
ลั่นบ้านเลยอ่ะ ฉันก็นึกว่าชีจะเล่นเบาๆมาก่อนแล้วชีมาแรงเลยอ่ะ ชีมาแรงเลยอ่ะ
พอรู้สึกว่ามือพี่มุกมันได้
โอ๊ยแสบ ไอ้บ้า
เลิกเลย
แดงมาก
แน่แน่มาเอา เจ๊มานั่งข้างบนมา เจ๊มานั่งข้างบนเหรอ
บาย ไม่มันอันนี้ไม่มันไม่สุดไง มันเจ็บ
รู้เรื่องเลยนะ
โอ้
เอามือแบบเอาได้ไหมปะ
ไม่เอานะเดินไป
พี่เบลพี่มุกทำหนู
มุกทำไมแกล้งน้องอ่ะ
มุกทำไมแกล้งน้องอ่ะ
อยากเล่นบ้าง ไม่ฉันไม่เล่นกับเธอ เธอมือหนักฉันไม่เล่นกับเธอหรอก
โอ้ยเจ็บ
เฮ้ยเรียกเพื่อนไหมนี่แล้ว อุ้ยหายังไม่เจอเราจะเล่นยายังไง
เอโฮ
ถามพี่